สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอผลงานนะครับ สมาชิกของพวกเรามีดังต่อไปนี้ ผมนายธนโชติตระกูลศักดิ์ศรีเลขที่ หก สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา
สวัสดีครับ ผมนายดวงฤทธิ์ มะลิอินทร์ เลขที่ห้า สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ
สวัสดีครับผมนายโชคนิรันดร์ ลาภโสภา เลขที่สิบครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์สุวรรณครับ เลขที่สิบหกครับ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรวัฒน์ราชสิงห์ครับ เลขที่ ยี่สิบแปด ครับ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ
ครับ เราจะมาพูดถึงวิดีโอกันเลยนะครับผมเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับผม ไปกันเลย
คอมรถเป็นอะไร
ยุ่ง
คอมคอมรถเป็นไรอ่ะ
เสือก
คอมรถเป็นไรอ่ะ
ยุ่ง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 
คอมรถเป็นไรอ่ะ
รถเป็นไรอ่ะ
คอมรถเป็นไรอ่ะ
รถเป็นไร
รถเป็นไรรถเป็นไรอ่ะคอมรถเป็นอะไรคอมรถเป็นอะไรอ่ะคอมเป็นอะไรคอมคอมรถเป็นอะไรคอมคอมรถเป็นไรคอมคอมรถเป็นอะไรเป็นอะไรคอม
โอ้ยแดกสม
คอมรถเป็นอะไร
คอมรถเป็นอะไร
A few moments later.
เร็วเร็วเร็วโอ้ยไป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  วุ่นกับคอมอยู่ โอ้ยเรียนกับท่าน
ทันเลยมือนี้
ตาจะหยอกกันเลยมืดมืด
ขอโทษเพื่อน ที่ผ่านไปแล้ว
รถเป็นไรอ่ะ
Where are you?